ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะฮะ ตัวนี้เป็น Vespa Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ เครื่อง ไอ เกต ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดใช้งานปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รถเจ้าของเดียวนะฮะ สวยฮะ คันนี้สีแดงแก้วนะครับ สีแดงเดิมศูนย์นะฮะ คันนี้มีเก็บรายละเอียดริ้วรอยมาบ้างนะครับ รถไม่เคยชนหนักนะครับ ตำหนิจะมีตรงนี้นะครับ เป็นรอยถลอกนิดนึงนะฮะ เขาเคยล้มแปะมานะครับ กระจกเดิมมีนะครับ ยางหน้าหลังเดิมนะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะฮะ กุญแจชิปครบสองดอกนะครับ มีช่องชาร์จโทรศัพท์อยู่ด้านในนะครับ ไฟท้ายแต่งแบบโคมใสนะครับ สวยนะฮะ ก็จะมีรอยแค่ตรงนี้ที่ผมถ่ายไปนะครับ สภาพสวยนะฮะ เลขไมล์ เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลแท้นะครับ คันนี้ ตัวนี้เป็นตัวโฉมปัจจุบันนะครับ เป็นตัวคอท่อใหญ่แล้วนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับ คันนี้รอเล่มทะเบียนประมาณ เจ็ด วันนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้นะครับ ถ้าใครไม่มีเวลาก็มีบริการจัดส่งให้นะครับ ขอบคุณครับ